ทำไม
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
จุงกะ
สวัสดีครับ
หน้าเทาเกเกิด
โอ้โถเกตุขนาที่มันนู่
นี่
น่า
เอ้า
นู่
เฮารวมมือไหนเนี่ย
โถเกโว้ย
โน่มือตันนี้บัตรนาฮะ
โอ้
สงัดจริบเลย
ลูกขนาดจ้ะ
พอรัวเคยเนาะ วอนาวอตัวนี้มือไหนเนี่ย
เมียวงองเรียกเมียวเงาเมียวงองเรียกเมียวเงา
โคตร
เมียวงองได้ยินตอบเมียวเงาด้วย
โคตรสได้ไง ฮะ อันนี้โคตรลับเลยบ่
กดลับ
เฉพาะร้านเลยเนี่ย
นู่เฉพาะร้าน
โอ้เอาตามรัวทศพลก่อน อ่ะเบอร์มือทวีนี่ปกติเขาจะอยู่ในห้องแอร์นี่แหละครับผมเนี่ย อ๋อมีเครื่องตอกบัตรด้วยบ่ อ๋อ บัตรจริบเหรอ น่าเรียนเสริมสวยกี่ฮะ
อยู่โนทิศตะวันตก
อ๋อนี่ห้องนี่บ่
ครับห้องทิศตะวันตก
อ๋อกี่เบอร์ไง
เบอร์แกแน่ที่ชาวเบอร์อีกตลาดนึกเจริญนะปีไปเลย
อ๋อเปิดที่ตลาดคนเยอะเกิน
ครับ
ก็เลยเปิดที่ร้านเครื่องเสียง
ก็เลยเปิดที่ร้านเครื่องเสียง
เพื่ อมีลูกค้าหนุ่มๆมาสระผมอะไรงี้บ่
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่เรียนอะไร
เสริมสวย
ร้านอะไร อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่เองคนนี้บอกแม่ค้าไอ้เจ้าของร้านที่ตาทศพลถ่ายลงเนี่ย
ใช่ จริง
โอ้ จริงนะ
ครับจริงครับ
โอ้แล้วลูกค้าจะให้ถ่ายไหมเนี่ย
ใช่ถ่ายไป
ดูลูกค้าเกรงหมดแล้วนี่นะตัวนี้นะอ้ว ตาทศพลทำอะไรนี่ให้ผมมาถ่ายอะไรนี่นะ อู้เอาแม่ค้าเปิดนานหรือยังครับ
เอามาถ่ายเครื่อง
เพิ่งเปิดค่ะ
โอ้ยี่ทำแม่ค้า
เสียงลูก เอามาถ่ายเครื่องเสียง
แม่ค้าเปิดร้านเนี่ย
ถ้ากี่แม่ค้า
ไปถ่ายทำไมคนเป็นปอดบวมเลย
โอ้โอ้เจ้า แกเอาไอ้ช่างเสริมสวย
ช่างเสริมสวย
ยี่ผมไปติดแต่แม่ค้าเนาะผมไม่รู้เนาะ
อย่าว่านะโสดนะเนี่ย
เฮ้ยโสดอีกแล้วทีนี้
ครับ
โน่ไม่ใช่
โสดนะร้านนี้โสดนะคะ
โสดครับ
ไม่ใช่หนุ่มๆเครื่องเสียงจะมาร้านจ่าทศพลบ่อยนี่ทีนี้นะ
เยอะ เป็นโพสไปนู่นนี่ โนเนอะไรก็ไม่รู้ตอบกันมา
ก็แกไปทายยังไงแกไปทายมุมเหมือนกันกับผมนี่บอก แกไปทายมุมนี้ไหมเนี่ย โอ้
เอาปั๊บเราไปขายเครื่องเสียง
เอานี่ฝากเดี๋ยวให้เขาฝากร้านก่อนเอาฝากร้าน
เขินมาแล้ว เอาฝากร้านก่อนคุยกับ FC
เอาฝากร้านครับ
ฝากร้านเปิดใหม่ด้วยนะคะ อุ้ยเขิน ร้านเครื่องเสียงพี่ชายค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นน้องสาวเลยใช่ไหม
น้องสาวเทครับ
อ่า
สงสัยน้ำมันปวนไทยแท้ๆตาทศพลนะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากร้านของน้องสาวตาทศพลด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะแวะอุดหนุนนะคะราคากันเองค่ะ
ก็มีแต่น้องมันพูดไม่ค่อยเป็นจะมีอบผมยืดผม ทำสีทำเล็บนะครับผม
แต่ตัดยังไม่มี
สระใดแต่ว่าตัดผมผมอาจจะตัดคอให้
สระใด เอ๊ะ ตัดคอไม่เป็นไรแต่อย่าตัดอย่างอื่นนะ
เอ้ยมาตัดใจ
ตัดอย่างอื่นมันใช้งานไม่ได้
อันนี้หยอกเล่นนะครับ
เอา อันนี้เล็กๆน้อยๆครับ
เข้าไปนู่นขึ้นไป
อ๋อให้ผมเข้าห้องคืนผม
ใช่
อ๋อนี่ อ๋อกูสลังกี
กดสลังกี
อ่ะอันนี้ก็ฝากร้าน เสริมสวยของน้องสาวตัดทศพลด้วยแล้วกัน
ยังไม่เต็ม 100% เหลือป้ายเหลืออะไรอยู่
เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเราถ่ายลง YouTube
ครับ
อันนี้เมื่อกี้ออเดิร์ฟก่อน
คอนเทนต์เหรอ
ออเดิร์ฟก่อน
โอเคครับ
อันเดียวเดี๋ยวมีอะไรเยอะแยะนี่ให้เดี๋ยวค่อยติดตามใน YouTube แล้วกันครับของมาเยอะมาก
มีไฟสวยๆเยอะเลย
โอเคอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวลงอันนี้ก่อนดื้อ
ได้ครับได้
ลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยถ่ายลง
YouTube ไวเซิร์มก็มีครับ
เอ๊ะ
ฮะแรมเซิร์ม
มีไว้18ไว้21ไหม
มี เด็ดสุดแล้วก็สาย